ปีนี้ที่เราจะจัดสัมมนาวิชาการประจำปีเนี่ยซึ่งเราจัดอยู่เป็นเป็นประจำทุกปีนะครับ ในปีนี้เนี่ยเราก็จะ ตั้งหัวข้อเรื่องใหญ่ว่าเรื่องวางรากฐาน สู่การเติบโตอย่างยั่งยืนของเศรษฐกิจไทย ซึ่งก็ใช้ภาษาอังกฤษว่า lifting barriers to sustainable growth ก็คือยกไอ้พวกข้อจำกัดต่างๆ เพื่อไปสู่ไอ้ความเจริญเติบโตความมั่งมี ที่ยั่งยืนของของประเทศไทย ก็เป็นความพยายามหนึ่งที่ของธปท.ในการยื่นมือ ไปหานักวิชาการและก็ผู้ทรงคุณวุฒิในวงกว้างให้มา ร่วมกันถกเถียงในเรื่องเหล่านี้นะครับ โดยในปีนี้ก็จะมีงานวิจัย หก เรื่องจากนักวิจัยทั้งในและก็นอกธปท.นะครับ แล้วก็มีการเสวนาของผู้ทรงคุณวุฒิด้วยด้วยนะครับ งานวิจัยหกบทความนี้ก็จะมี ตั้งแต่เรื่องกลไกการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยในภาพรวม นะครับ ถ้าสนใจในเรื่องที่ผมเล่าพอสังเกตเป็นโฆษณาเนี่ยก็วันวิจัยเขาก็คงจะพูดอะไรซึ่งละเอียดลึกซึ้งกว่าที่ที่ผมพูด นั่นก็พูดเป็นเรื่องว่ามันเกาะเกี่ยวกันยังไงพวกปัจจัยต่างๆ บทความที่สองบทความวิจัยอันที่สองก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตลาดแรงงานนะครับถ้าสนใจว่า ตั้งแต่ทำไมสตรีสมัยก่อนถึงมีบุตรได้ถึงหกคนก็ เขาก็คงจะไล่เรียงมาว่าแล้วทำไมสตรีปัจจุบันมีแค่ หนึ่งจุดหก เท่านั้นเอง โดยเฉลี่ย อันที่สามก็คือภาคการเงินที่เป็นเรื่องระยะยาวว่าภาคการเงินที่ไป สัมพันธ์กับการเจริญเติบโตเศรษฐกิจของประเทศระยะยาวเนี่ยในภาคการเงินนั้นจะมี ควรจะมี ลักษณะอย่างไรนะครับและของเราเป็นอย่างไรบ้าง อันที่สี่ก็เรื่องของการกระจายรายได้ นะครับ อันที่ห้าก็เป็นเรื่องกฎกติกาของภาครัฐ และอันที่หกก็คือวัฒนธรรมและและสถาบันนะครับ โดย ก็จะมีนักวิจัยจากองค์กรอื่นๆนอกเหนือจากธปท.ด้วยนะครับทั้งจากธนาคารโลก บริษัทหลักทรัพย์ภัทรธนาคารกรุงเทพ ที ดี อาร์ ไอ จุฬาและก็แน่นอนก็จะมี นักวิจัยของ ของ ธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับซิมโพเซียมวันที่ ยี่สิบวันที่สิบเก้ากันยายนกับวันที่ยี่สิบกันยายนนะครับ โบรชัวร์เขาก็คงจะออกประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะจบไอ้ภาคบรรยายนี้แล้วก็เพื่อจะได้ถามตอบกันเนี่ยนะครับก็กลับมาที่อุปมาอุปไมยที่ที่ผม เริ่มในตอนต้นวันที่เล่าให้ฟังวันนี้เนี่ยก็คือ คือ เราต้องให้ความสำคัญกับไอ้ความเคลื่อนไหว ในเศรษฐกิจโลกตลาดการเงินโลกเพราะว่าเกี่ยวข้องกับไทยแน่มีผลกระทบกับไทยเพราะว่าเราก็เป็นเศรษฐกิจเปิดซึ่งขนาดไม่ใหญ่นัก เราเกิดอะไรขึ้นนอกโลกก็ก็ก็มากระทบเรานะครับ เราก็พยายามที่จะดำเนินนโยบายในลักษณะที่มี margin of safety ดูแลสมดุลด้านต่างๆถ้าเหมือนเครื่องบินเนี่ยก็คือว่าเราก็รู้อยู่ว่าจะบินจากไทยไปยุโรปเนี่ย มันก็ต้องผ่านอากาศลักษณะต่างๆกัน บางครั้งอากาศมันก็จะแปรปรวน เราก็ต้องพยายามรักษาให้เครื่องบินมันทรงตัวได้ดีไปได้ บางครั้งมันก็จะมีทั้ง headwind ก็คือมาปะทะ ทำให้เครื่องบินเนี่ยใช้เวลามากขึ้น บางครั้งก็มี tailwind ทำให้เครื่องบินเราไปเร็วกว่าที่เราตั้งใจไว้ นะครับแต่ว่าเราก็พยายามรักษาสมดุล แต่ที่สำคัญแล้วก็ อย่าละเลยแล้วก็ ไม่สนใจก็คือตัวสมรรถนะของตัวเครื่องบิน ตัวเครื่องบินนี้เข้มแข็งแค่ไหนเครื่องจักรดีไหม อันเนี้ยเปรียบเทียบกับเศรษฐกิจไทยก็คือว่า พวก headwind tailwind เนี่ยเราอาจจะใช้นโยบายการเงินการคลังเนี่ย ช่วยดูแลเสถียรภาพ มันเข้ามามันมีความผันผวนแล้วก็ดูแล ดูแลให้ให้มันรอดพ้นในความผันผวนนี้ไปได้ short term แต่ว่า long term เนี่ย ดูซิเกาหลีไต้หวันเนี่ย ก่อนหน้านี้พอๆกับไทย เดี๋ยวนี้ไปถึงเป็น high income ไปแล้ว เพื่อนบ้านเราที่เราเรียกว่ามาลายูเนี่ย สมัยก่อนก็ ไม่แตกต่างจากไทยเท่าไหร่ ตอนนี้ก็มีแผนที่จะไปเป็น high income เช่นเดียวกัน เราก็มาอยู่แถวๆ middle income นี่แหละ คือถ้าเราไม่ดูเรื่องแรงงานไม่ดูเรื่องสะสมทุน การจัดสรรแรงงานเป็นยังไง คุณภาพคนคุณภาพแรงงานการศึกษานวัตกรรม ระบบกฎหมายต่างๆถ้าเราไม่ดูเรื่องพวกนี้ เราก็จะ middle income อยู่ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะทำยังไงถ้าจะยกข้อจำกัดเหล่านี้ออกไปเนี่ยเราก็ต้องมาให้ความสำคัญกับพวก supply side ด้วย ความตั้งใจของธปท.แม้ว่าเครื่องมือของเราเนี่ยอาจจะไปไม่ถึง แต่เราก็ มีความสามารถในการจัดสัมมนาพอประมาณ ก็เราก็จัดเวที มีนักวิจัยเรามีนักวิจัยต่างๆในเมืองไทยแล้วก็เชิญคนมาก็มาถกเถียงกัน เพราะหวังว่าจะให้เกิด ไอ้วิสัยทัศน์ร่วมกันอันนี้เนี่ยเพื่อที่จะ ผลักดันนะครับเศรษฐกิจของเราเนี่ยไป ไปไปอย่างดีแล้วก็ยั่งยืน ระยะสั้นเราก็ดูแลได้ ระยะยาวเนี่ยเราก็ไปได้ดีนะครับอันนี้ก็เป็นเจตนาที่มาเล่าให้พวกเราฟังในวันนี้นะครับ